สวัสดีครับ ผมช่างมิ้นนะครับผม วันนี้เดี๋ยวมาซ่อมลำโพง นะครับ เปลี่ยนหน้า เปลี่ยนไว้ นะครับ ตัวนี้ลำโพง ดังไว้เดียวนะครับผม อีกไว้หนึ่งไม่ดัง นะครับ น่าจะเป็นที่ จุดเชื่อมหนวดกุ้งตรงนี้ครับ ไม่ดี ขาดนะครับ แต่เดี๋ยวจะเปลี่ยนไว้ด้วย เปลี่ยนหน้าด้วย เดี๋ยวมาดู ขั้นตอนการถอดเลยนะครับผม วันนี้ผมจะเลาะหน้าออกเลยนะครับ เมื่อยเมื่อยจังวะ อันนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนยกหน้าเลยก็ไม่ต้อง ทะนุถนอมมันแล้วครับผม ล่อมันได้เลยนะครับ นี่ไดร้อนเป่านะครับ เอาหมวกออก หมวกอันนี้ คือ ผมแปลงมานะครับ คว่ำหมวกแล้วก็ใช้กาวอีพ็อกซี่ลงไว้นะครับผม ปกติจะเป็นกาวกาวยางนะครับ กาวดำ ตัวนี้จะไม่เปลี่ยนสไปเดอร์นะครับ เปลี่ยนแค่ไว้กับหน้ามัน ฟันออกเลย ฟันมึงออกเลย ร่อนเลยนะครับ ตัด เราก็ ใส่ความร้อนเข้าไปนะครับ จริงๆต้องใช้ต้องใช้ครีมตัดด้วยหมอ ครีมตัด อืมตั้งใจด้วย แต่เราไปก่อน ร้อนให้ร้อนจะจัดเลยนะครับ เพราะของมันต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว จะได้ง่ายต่อการถอด ดูทรงผมทำไมอ่ะ นี่ครับสภาพไว้ สีแค่ค้ำๆเพราะไดร้อนเมื่อกี้หรือเปล่าไม่รู้ ครับ ตอนนี้ผมก็ได้ ใส่ไว้ตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับ ทำความสะอาด เรียบร้อยแล้วนะครับ ในรูไว้ นะครับ ตอนนี้ก็จะใส่หน้า กลวยลงไปนะครับ ตัวนี้ที่ผมทำก็คือมันมีซากดอกอยู่นะครับผม ก็เลยทำ ซื้ออะไรมาเปลี่ยนนะครับ ก็ ดีกว่าซื้อดอกใหม่นะครับ ซื้อดอกใหม่พวกเกรดอุปกรณ์เกรดของที่ใส่มามันไม่ ค่อย work นะครับผม ตัวนี้ผมไม่ได้เปลี่ยน spider เพราะว่าต้องการ ให้มันนิ่มนะครับ ให้หน้าดอกมันนิ่มนะครับ เพราะว่าผมใช้ เอ็ม ไอ ซี ครับ กลัวหน้าดอกแข็งไปแล้ว เอ็ม ไอ ซี มันจะ ขับไม่ออกนะครับ ไม่เด้งนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ผมทากาวแล้ว แล้วก็เปลี่ยนหนวดกุ้งทำอะไรให้เรียบร้อยนะครับผม ส่วนนี้ของเดิม นะครับ อันนี้ดิ อันนี้ นะครับ เปลี่ยนใส่อันนี้เข้าไป ใส่เข้าไปนะครับ ตัวนี้ต้องมีช่องว่างได้นิดหน่อยนะครับผม เพื่อให้กาวมันซึมลงไปนะครับ ไม่เบียดไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับ นะครับ อันนี้เรามาผสมกาว อันนี้เดี๋ยวผมจะมันต้องกดลงไปนิดนึงนะครับ เพราะว่า สไปเดอร์มัน กับกลวยมันไม่พอดีกันนะครับ ต้องกดลงไปนิดนึง หาเหล็กมาถ่วงไว้ให้มันน้ำหนักมันได้นะครับ ดูตำแหน่ง โอเคนะครับ ได้เหล็กที่ ต้องการแล้วก็ มาหยอดกาวนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ใส่ ร้อยลวดเข้าไปในหนวดกุ้งเลยนะครับผม จะได้ ได้ง่ายนะครับ ตอนนี้ก็ ใส่กาวไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมที่ตรงไว้นะครับ ก็ ติดกาวเรียบร้อยแล้ว ดึงฟิล์มที่ตั้งไว้ออกแล้วนะครับผม ก็ลองกดดู ลองกดดูครับ ไม่มีเสียงเบียดนะครับ แล้วก็หน้าลำโพงก็ นิ่ม อย่างที่ตั้งใจไว้ นะครับ ตอนนี้ก็จะมาใส่ หนวดกุ้งครับผม หนวดกุ้ง ต้อง อ๋อ นะครับ ตอนนี้ก็ เอาไดร้อนหล่น อันนี้ผมจะทำให้เป็นแบบ โค้งลงข้างๆนะครับ ผมว่าอย่างนี้มัน work นะ โค้งลงข้างๆเนี่ย อย่างเงี้ยนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เสียงพัดลมเหรอ
อืมไม่ทันไม่ทันละ
ทำไงได้ ไม่ได้ร้อนนะแต่ยุงกัด ตก ดมกาว ครับ ตอนนี้ก็ เชื่อมหนวดกุ้งเสร็จแล้วนะครับผม ดูนะครับ เสร็จแล้วนะครับ แน่นหนานะครับ มาตรฐาน กว่า ของที่เขาประกอบมานะครับผม แน่นอนนะครับ ใช้กันทนทานแน่นอนนะครับ อันนี้เดี๋ยวลองดูว่าไว้เบียดหรือเปล่านะครับ มันมีเสียงแปลกปลอมอะไรหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ไม่มีเสียงไว้เบียดนะครับ ไม่มีเสียงสไปเดอร์ฟาดนะครับ เงียบกริบนะครับผม อันนี้ไว้หนึ่ง ไว้หนึ่งนะครับ อีกไว้หนึ่งก็ปกตินะครับผม ไม่มีเสียงแปลกปลอมอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวก็อันนี้ก็คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับผมลองก็จะปิดฝา หมวกนะครับ ปิดหมวกนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ รูปร่างหน้าตาของดอกก็ ดูดีกว่าเก่านะครับ ก็มีแค่นี้นะครับผมใครสนใจ จะซ่อมลำโพงหรือจะอัปเกรดลำโพงให้ดีขึ้นนะครับผม ก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่เฟซช่างมิ้นนะครับผม นะครับ ตอนนี้ก็ใส่หมวกปิดฝาเรียบร้อยแล้วนะครับผม รอกาวแห้งงานก็จะเนียนกว่านี้นะครับ ตรงรอยกาวนะครับ หรือถ้าอยากเนียนก็ทินเนอร์นะครับ พู่กัน บนเลยครับ เนียนแน่นอนนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ทับไว้นะครับผม ก็มีแค่นี้นะครับ